สวัสดีค่ะ พิมพ์จากครัวบ้านพิมพ์นะคะ พูดถึงมิเต้ไซรัปแล้วเนี่ย พิมพ์เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่ซื้อมิเต้ไซรัปมาไว้ที่บ้านหรือที่ร้านอาหารของตัวเองเนี่ย ก็มักจะเอามิเต้ไซรัปมาทำเป็นส่วนผสมในเครื่องดื่มหรือไม่ก็ขนมหวานใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพิมพ์จะชวนเพื่อนๆนำเอามิเต้ไซรัปมาทำเป็นอาหารคาวกันบ้างค่ะ ซึ่งเมนูที่พิมพ์เลือกมาวันนี้นะคะ นั่นก็คือซี่โครงหมูอบซอส เราจะใช้กลิ่นและรสที่เป็นเอกลักษณ์ของมิเต้ไซรัปเนี่ยมาช่วยเพิ่มความน่าทานให้กับซี่โครงหมูอบซอสของเรา มาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเนี่ยนะคะ เราก็นำซี่โครงหมูไปนึ่งให้เปื่อยก่อนค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ระหว่างที่รอซี่โครงหมูสุกเนี่ยนะคะ เราก็มาทำซอสกันไปพลางๆค่ะ เราก็ตั้งกระทะบนเตานะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดจนกระทั่งหัวหอมเนี่ยใสนะคะ ตรงนี้ใช้เวลานิดนึงค่ะ พอหัวหอมสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสพริกนะคะ ซอสมะเขือเทศ พริกไทยป่น เกลือป่น แล้วก็น้ำซุปลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้ซอสเดือดค่ะ พอครบหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็จะได้ซี่โครงหมูออกมาแบบนี้ค่ะ ปิดไฟเตาได้เลย พอซอสเดือดนะคะ เราก็ใส่ซี่โครงหมูของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็หรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็เคี่ยวซี่โครงหมูไปเป็นเวลาประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะ ระหว่างที่เคี่ยวเนี่ยนะคะ เราก็ต้องคอยคนก้นกระทะเป็นระยะค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวหอมเนี่ยไปติดก้นหม้อเราจะไหม้ได้นะคะ พอครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็ตักเฉพาะซี่โครงหมูขึ้นใส่ถาดค่ะ หรือภาชนะอะไรก็ได้ที่สามารถเข้าเตาอบได้ นำเข้าอบที่ไฟ สองร้อย องศาเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ พอครบ สิบ นาทีนะคะ เราก็หยิบถาดออกมา แล้วก็ราดมิเต้ไซรัปให้ทั่วชิ้นหมูเลยค่ะ แล้วก็นำเข้าเตาอบเป็นเวลาอีก สิบ นาทีค่ะ แล้วเวลาเสิร์ฟนะคะ เราก็หยิบซี่โครงหมูใส่จานค่ะ แล้วก็ราดซอสที่เหลือจากการผัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ซี่โครงหมูอบซอสหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ไปทำทานกันดูนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่พิมพ์อยากแนะนำเลยค่ะ แล้วพบกับพิมพ์กับเมนูอร่อยในวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ